อันนี้ไลฟ์สดได้แล้วนะเนี่ยอันนี้ไลฟ์สดแล้วนะ
ด่านตรวจ อะไรไปเลยพี่
สวัสดีครับ FC นักรบด่านเถื่อน
ห่าง 150
เพจป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อน แล้วก็ พี่น้องทุกท่าน วันนี้ธนาพล เดินทางมา
จอดตรงนี้ป้ายผู้ควบคุมด่านนะ
กับพี่บัตร ผมเห็นด่านนะครับ วันนี้ ผมเห็นด่านอีกแล้ว
เก็บเลยเก็บเลยพี่
ฮะ เอา เห็นด่านอีกแล้ว เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน พอดีพี่สมบัติขับนะครับ อย่างเอ้าทำไมเก็บอ่ะ เขาตั้งนานแล้วยัง
จอดพี่จอดเดี๋ยวผมไปเยี่ยวไม่จอดไปเลย
ปวดฉี่
ปวดเยี่ยว
เอาทำไมเก็บด่านครับ
เก็บดิเก็บเลยเขาวอบอกนะพี่
ใช่ไหม
เออ
เอาเพราะว่านักรบมาเหรอเอาเก็บด่านเลยเหรอแต่เช้านะ
ตอนนี้ด่านนนทเถรครับผม
เอาเดี๋ยวเราดูหน่อย สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับว่าได้ไปไหนต่อ
ว่าจะเดินทางไปหนองคายหน่อยครับ
น้องคาย
ตั้งนานยังครับท่าน จะดู เอานนตะเถนครับที่เดิม ธนพลรายงานตัวสวัสดีทุกท่านเข้ามา วันนี้ มากับพี่บัตร
โก้จัดแล้ว
ก็เอารถเยอะเลยครับเราดูว่ารถจะ เอาทยอยออกหรือเปล่า ดูหน่อยครับนนตะเถน โอ้เจ้าหน้าที่ดักกันแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวผม ครับ อันนี้ ทำไมครับ
พี่เป็นใครครับมาเรียกตรวจฉี่ผมเนี่ยพี่เป็นใครครับ เขาเรียกมา
อ๋อไม่ได้เรียกครับ
ผมมาฉี่เฉย
มาฉี่เฉย
ให้อดิศรตรวจฉี่
ครับมีอะไรครับ
เอามาเยี่ยมชมด่านหน่อยครับท่านนะอ๋อท่านมีบัตรปปส
ครับมีครับมีทุกอย่างครับ
ครับ
ด่านภาค3ถูกต้อง
อ๋อครับผมครับผมภาค3เนาะ เดินทางมาก็เลยแวะเยี่ยมหน่อยด้าน
นี่คนนี้เป็นคนเรียกตรวจฉี่
อันนี้ท่านเป็นใครครับอันนี้ท่านเป็นอาสาหรือเปล่าครับหรือเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ อาสาเหรอ แล้วเอา อันนี้มาให้ฉี่ เอาเราเยี่ยมชมหน่อยเราไม่ได้มารบกวนเจ้าหน้าที่นะครับเรามาดูว่า
ที่ไลฟ์สดเลยเด้อ
อะไรไลฟ์อยู่ ไปฉี่ การตรวจฉี่ของเจ้าหน้าที่นี่ครับ ยังเหมือนเดิมอยู่ครับไม่ยังไม่เปลี่ยนแปลง ใช้ภาชนะปากกว้าง อันนี้พี่บัตรนะครับสัมภาษณ์อยู่
ผมย่างหนีรถไว้โอ้
ฮะ
ผมย่างหนีรถสะดอก
ว่า
ใจเนาะ
แม่นเราไม่เต็มใจตรวจก็ได้นี่พี่มารถอะไร อ๋อ10 ล้อรถสาธารณะโอเค
รถบัตรขี่ครับรถบัตรขี่เขาให้เหตุผลอะไรไหม ตัวสงสัย หรือว่าจับมาตรวจเลย
นี่ครับนี่ผลจากการตรวจฉี่เนี่ยจับได้เป็นล้านเม็ดครับ
อ๋อไม่เป็นไรตรงนั้นขอชื่นชม
เอาทำไมไม่ถ่ายล่ะครับถ่ายดิ
เอาขอชื่นชมครับตรงนี้นี่เจ้า
ถ่ายเลยถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ที่เขาชี้ให้เราดู
ใช่ครับถ้าทำดีทำถูกต้องทำเลย
ดี
จับได้ 2 ครั้งครับ2
ครับ
ล้านเม็ด
ใช่ครับผม
เหรอ อ๋อครับครับครับ
2 ครั้งนะครับ
ทำถูกต้องทำไปเลยครับ
ถ้าไม่ตรวจฉี่ก่อนก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ค้นรถ
แต่ว่า ครับ
ครับผม
ทำถูกต้องไม่มีใครว่าพี่ได้
แล้ว แต่ว่าการตรวจฉี่มันต้องมีการบันทึกตอนหนึ่งเนี่ยครับพี่
มีครับ ถ้าไม่ถูกจริงผมไม่กล้าทำ
ไม่หมายถึงว่ามันต้องมีการบันทึกตอนหนึ่งก่
ตอน1 ตอน 2ในกรณี
อนที่จะตรวจ
ไม่ใช่ครับ
ส่งพนักงานสอบสวนครับไปดูดีๆ
เดี๋ยวผมจะกฎหมายให้ดูไหมครับ
ตอน1ตอน2ผมก็บันทึกทุกครั้งอยู่แล้ว
ไม่มัน ต้องบันทึกก่อนที่จะเรียกเขาตรวจฉี่
ไม่ ต้องบันทึกก่อนไม่ต้องบันทึกก่อน
ก่อนคุณจะตรวจเขาคุณต้องลง
อ๋อเจ้าหน้าที่บรรยายให้เราฟังนะครับเราก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ
อ้าวไม่มี
มีโอกาสเลยได้แวะเยี่ยมชม
เดี๋ยวเปิดดูสิ
พอดี
โอเคนะท่านนะผมไม่มีอะไรนะ
ผมเหนื่อยผมตามผู้ต้องหามันหนีมา
อ๋อครับครับผมก็
พอดีเจอด่านผมหลบไป นี่
ครับครับครับ
จับใน 2 ล้านเม็ดเพราะว่าหลบด่านไปครับ
ครับสภ.โนนแดงนะครับ
ใช่ 2 ครั้งเลยครับ
เจ้าหน้าที่ทำดีเราขอชื่นชมนะครับขอเป็นกำลังใจให้พวกท่าน
โทษทีผมพูดเสียงดังผมเหนื่อย
โอเคไม่เป็นไรครับผมก็ แวะเยี่ยมชมทุกครั้งที่มา
ยังหอบอยู่เลย
พี่น้องมีบัตรปปสถูกต้อง
<laughs> เจ้าหน้าที่ ทำงานเหนื่อยก็
หมายวางไว้ไหม
เราเป็นกำลังใจให้
มีบัตรปปสจริงครับมีบัตรปปสจริงไม่ใช่จะตรวจได้ทุกคนครับผมมีบัตรปปสจริงคุณต้อง
มี ทุกคนครับ
แต่ภาชนะยังไม่ใช่
มีเหตุอันควรเชื่อว่าเขาตรวจ
มีครับมีเหตุคนเชื่อครับมีครับ
ตรงนี้ฉี่
ต้องมีเหตุให้เขา
เพราะว่าผมไม่ได้เรียกตรวจทุกคันครับผม ไม่ตรวจทุกคัน มีเหตุสงสัย
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ตรวจทุกคันไม่ทันผมเพิ่งมา
เอาไม่รู้ถามทำไมล่ะพี่
ไม่ผมไม่รู้หรอกว่าจะตรวจทุกคันหรือไม่ตรวจทุกคันแต่ผมถามว่าตรวจประชาชนเนี่ยตรวจทุกคนไหมเพราะว่าเรียกตรวจ
ไม่ทุกคนครับไม่ใช่ทุกคนสมมติว่าถ้าผมไม่เรียกตรวจเนี่ยมันมีหมายจับผมจะรู้ได้ไง ผมก็เช็คหมายจับเลย TBC ผมเช็ค
ถ้าคุณทำถูกต้องคุณทำไปเลยครับ
ถูกอยู่แล้วครับพี่ถูกอยู่แล้ว
แต่ผมถามเนี่ยผมถามว่ามีบัตรปปสเนี่ยแต่ผมจะขอดูบัตรที่
ไม่ต้องมองถึงบัตรปปสก็ได้ไม่มีบัตรปปสผมก็สามารถตรวจได้
ฟังครับพี่น้องฟัง
เป็นการสืบสวนไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่มีบัตรปปสเขาสามารถตรวจได้ฟังเอาครับพี่น้อง
พี่จะจับประเด็นไม่พูดในการสืบสวนตามปวิอาญานะพี่
ฟังอธิบายเลยครับอธิบายเลยผมฟัง
พอแล้วผมพอแล้วอธิบายแค่นี้แหละ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากอธิบายเท่าไหร่เพราะว่าพูดไปบางทีมันอาจจะ ไปคลาดเคลื่อนหรืออะไรเดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะครับเรา ท่านให้ความร่วมมือพวกเราเราอยากรู้เราก็สอบถามพวกท่านครับเจ้าหน้าที่แต่
แค่ ว่ามีบัตรปปสจะตรวจได้
โอ้ยคุณไปพูดย้ำประเด็นนั้นสิมันไม่โอเค
อุปกรณ์การตรวจ ครับครับ แต่อุปกรณ์การตรวจท่านผมอยากให้อุปกรณ์การตรวจผมอยากให้
โอ้ยคุณไม่ต้องมาเจาะขนาดนี้หรอก
สักเนาะ แต่จริงๆมันยังไม่ใช่ไงท่าน
ในการตรวจสอบเบื้องต้นพี่
ครับ
แล้วคราวนี้ผมถามหน่อยว่า
เนาะ
ถ้าทำถูกต้องแล้วเก็บด่านมาทำไมครับ
ครับด่านตอนนี้ครับ
ตั้งตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมไม่จำเป็นต้องตอบคุณก็ได้พี่
อ้าว
<laughs> โอเค
อันนี้ทำงานอยู่นะครับผมเป็นประชาชนผมสงสัยผมก็สอบถามไม่ได้เหรอ
ก็รู้แล้วประชาชน สอบถามพอสมมาพาควรพี่
ก็สอบถามเนี่ยผมว่าตั้งกี่โมงปิดกี่โมงเวลาผมเดินทางมาพบเจอเนี่ย
ตั้ง 6 โมงถึง
ทำไมต้องปิด
ตั้ง6 โมง
ทำไมต้องเก็บ
ไม่ใช่ปิดครับเขาก็ต้องพักกินข้าวครับ
ไม่ได้ปิดครับพอดีเขาพักกินข้าวพักกินข้าวเนี่ย
แต่ปิดเวลาปิดจริงๆคือ9 โมงเช้าครับ6 โมงถึง 9โมงครับ
ไม่พี่แล้วการตรวจจริงไม่มีบันทึกตอนหนึ่งลงประวัติเขาไว้เหรอครับจริงๆต้องมีนะครับ
มีครับ ทุกเคสที่ส่งให้งานสวนมีครับ แต่ถ้าให้บันทึกตอนหนึ่งตอนสองตรวจเบื้องต้นทุกคนมันเป็นไปไม่ได้
เอ้า
อ่า
ก็กฎหมายเขาให้ทำแบบนั้นนี่ครับ
นี่ เออก็ระเบียบเขาให้ทำแบบนั้นอ่า
ระเบียบเขาเขียนมาแบบนั้นว่าต้อง
เดี๋ยว
อ่า
ลงบันทึกตอนหนึ่ง
คุณเอาระเบียบมาดูดิ
อ่า
ระเบียบ
ระเบียบนะครับมันระบุอยู่แล้วล่ะเราเข้าไปดูใน
ผมทำ
Google ก็ได้
ที่ผมทำนี่เป็นการสืบสวนตามปวิอาญาเพื่อแสวงหาหลักฐานในการกระทำผิดอาญานะครับ
แล้วได้เมื่อเจอ
แล้วตามปวิอาญาตรวจรถอะไรได้มั่งครับผม
ตรวจได้ทุกคัน
น่า
นอกเคหสถาน ค้นได้ทุกคัน
เห็นไหม
ไม่ใช่บางประเภทเหรอพี่
ในระเบียบเขามี
รถสาธารณะเนี่ย
ผมว่าการตรวจ
ใช่ไหม
ไม่บางประเภท
ฉี่มันเป็นกฎหมายเฉพาะนะครับ
ใช่ครับผม
การตรวจหาสารเสพติดมันเป็นกฎหมายเฉพาะนะครับ
อะไรครับ แล้วไงครับ
คือขั้นตอนก็มีบอกอยู่ว่าต้องลงบันทึกตอนหนึ่ง
ขั้นตอนยังไงครับอธิบายผมฟังหน่อยดิ
ไม่
ขั้นตอนเป็นยังไง
พี่เป็นตำรวจอะพี่ก็รู้อยู่ครับประชาชนอย่างพวกผมไม่รู้หรอก
คุณน่ะรู้กฎคุณน่ะไปหาข้อมูลมาอะไรแต่คุณมาถามผมเพื่อหาจุดบกพร่องเฉยๆหรอกผมรู้ นะ
เมืองไทยอันนี้ได้แต่ว่าแบบนี้จะ
ไม่แล้วถ้าทำถูกก็ไม่มีใคร
ผม ยามทำดีไม่เห็นมาถ่ายเลยนี่น่ะ
ว่าอะไรได้ครับผม
มัน
ทำดีผมก็ชมเชยครับถ้าทำดีอ่ะ
จับได้เป็นล้านเม็ดเหม็นมาถ่ายเลย
ดีครับถ้าจับได้งั้นก็ดี
อันนั้นมัน
ผมก็
หน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วล่ะที่ว่านั่น
ผมมอบแล้ว
ก็ดีฮะ
ถ้าเราไม่สุ่มตรวจเราก็จะได้สามารถไปค้นรถเขาที่เจอยาได้อีกครับ
แล้วสมมติเจอฉี่ทำไงครับพี่ถ้าเจอฉี่
ได้จิตส่งงานสอบสวนครับ
ส่งพนักงานสอบสวนครับ บันทึกจับกุม
ตรวจโรงพยาบาลก่อนแล้วก็บันทึกจับกุมครับ ก็มีจับทุกวันครับ
เอาแล้วอย่างนี้เราไม่บันทึกตอนหนึ่งแล้วเราก็ส่งฉี่ไปพิสูจน์ใช่ไหม
ส่ง บันทึกครับบันทึก
แล้วจับกุมเขาคือเราต้องปล่อยตัวนี่ตามหลักแล้วมันต้องปล่อยตัวเนาะ
คุณไป ปล่อยตัวยังไงครับ
คือบันทึกเสร็จแล้วเราก็ต้องปล่อยตัวเขารอผลพิสูจน์จากโรงพยาบาลวิทยาศาสตร์การแพทย์ลงมาแล้วเราค่อยเรียกเขามารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
อันดับแรกถ้าเขารับสารภาพ
อ๋อถ้าเขาสารภาพก็
ไปตรวจโรงพยาบาลก่อน
ครับครับ
ถ้าผ่านก็ปล่อย ถ้าเจอก็
ตรวจ โรงพยาบาลมันก็
ตรวจ เดี๋ยวฟังก่อนครับ ส่งพนักงานสอบสวน ไอ้ตอนหนึ่งตอนสองน่ะบันทึกอยู่แล้วผมไม่พลาดอยู่แล้วพี่
ครับครับครับ ก็
ตอนหนึ่งกันไม่พลาดอยู่แล้ว
บันทึกก็ดีถ้า โอเคโอเคครับ
ขั้นตอนถือว่าเจอปั๊บ ถือว่าเจอปั๊บขั้นตอนต่อไปทำไงครับขั้นถือว่าเจอฉี่เบื้องต้นอ่ะ ขั้นตอนต่อไปน้องทำไงบ้าง
ทำยังไงหมายถึงยังไงครับ
หมายถึงว่าถือว่าผมเนี่ยมาตรวจเจอแต่ว่ามันขึ้นอะไรฉี่คุณใช่ไหม
ถ้าเจอก็จับดิครับ
ถ้าขึ้น
เจอก็จับดิครับ
จับขังเลย
จับขังเลย
ขังทำไมล่ะครับ
ไม่ขัง
โอ้ยคุณไม่ต้องพูดหาเหตุให้ผมพูดผิดพลาดหรอกพี่พอแล้ว
ทำถูกต้องไหมครับ
โอเคโอเคบางทีเจ้าที่ก็อึด
แต่ผมเข้าใจอย่างนี้
ไอ้นั่นบาดใจ
ผมเข้าใจว่า
ไม่จริงๆการตรวจมันต้อง
พอบันทึกตอนหนึ่งปั๊บ
ช่ว
ลงบันทึกตอนหนึ่ง
งจับผิดมากมันก็ไม่
พอตรวจเขา
คุณ
สวัสดีทุกท่านเลยครับเข้ามาวันนี้เดินทางมากับ
ผมไม่ได้จับผิดครับไม่ได้
พี่บัตร
ไม่คุณหาข้อบกพร่องที่โรงพักก็ได้ไปถามว่าส่งคดีไหนไปดูในตอนหนึ่งตอนสองมีไหมในสำนวนน่ะมี
จับผิด
เขาไม่ทำลาหลวมหรอกครับถ้า
ใช่ครับ
ไม่ที่เรียกรถเต็มนี่เจอบ้างไหมครับรถจอดติดกันยาวเป็นแถวเนี่ยเจอไหมครับ
ติดด้วยยันไฟแดงด้วยครับผม
เจอไหมครับ
เจอยังไงครับ
เจอเยี่ยวไหมครับ
เจอฉี่เจออะไรที่ตรวจผลเจอไหม
เจอฉี่ไหม มันก็เจอบ้างไม่เจอบ้างก็แค่นั้นเอง
วันนี้ได้กี่เคสครับวันนี้อันนี้
ว่าอันนี้ผมตอบลึกไม่ได้พี่
แล้วที่เจอมั่งไม่เจอมั่งแล้วคนที่ไม่เจอ
จะถาม
เรียกเขามาตรวจ
น้องครับสองคันนี้เขาโดนอะไรอ่ะสองคันนี้เขาจอดโดนอะไรอ่ะ
ไหนครับ
เนี่ยรถ10 ล้อ
สองคัน10 ล้อนี่
ครับครับ
ต้องสงสัยเฉยๆครับ
อ๋อก็ตรวจเจอฉี่ป่ะเจอไหม
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันผม
อ๋อ
รอรับรถอยู่ว่า
อ๋อครับครับ
พี่เขาตรวจฉี่อยู่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าคันไหนโดนเจอมั่งไม่เจอมั่ง
อืม ครับครับ ครับก็แต่อย่างนี้มันรถสาธารณะเนาะ เราก็ตรวจได้ตรงนี้
ประเด็นว่าเหตุ
แต่รถส่วนตัวยังที่มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าอันนี้ครับครับเราสอบถามกันเนาะ
ครับผม
ครับครับ
ถ้าที่สอบถามได้ตลอดครับเพราะว่า
ครับครับ พอดีผ่านมาผมก็แวะทุกครั้งเพราะว่าเราก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตรวจอย่างเงี้ยมัน
บางที
ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องก็ทำไปเนาะ
เพราะว่าด่านเราตั้งทำตามกฎระเบียบของ
ครับ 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 ใช่ใช่
ตลทุกอย่าง
ได้เวลา
ก็ครับครับนี่เราสอบถามกัน
ครับ ใช่
เราไม่มีอะไรนะ
เพราะว่าตั้งเนี่ยครับมันก็จะมีเวลาที่เราพัก
เราไม่มีอะไร ครับครับครับ
เจ้าหน้าที่พักกินข้าวครับเสร็จแล้วก็จะกลับขึ้นไปตั้งด่านต่อนะครับแบบนี้ครับ
ครับครับ อ๋อครับครับ ครับครับ ตั้งแต่เช้ามืดมั้งนะครับตรงนี้
ตั้งแต่6 โมงครับ
อืมครับครับครับ
ตั้งแต่6 โมงเช้า
โอเคผมผ่านมาก็แวะชมกันหรือว่าเราอย่าไปคิดอะไรนะพี่นะ
คิดครับผมคิดแน่นอนเพราะว่ามาถ่ายอย่างนี้แล้วก็เอาไปลงแล้วก็มาด่ามันไม่โอเค
เหรอ อ๋อไม่ผมบอกว่าทุกคนขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเราครับว่าบางครั้งผมคุยกับเจ้า
มันไม่โอเคเนี่ย ให้ถ่ายนี่เยอะๆนี่ที่ผมจับได้นี่
ครับครับนี่ผมโปรโมทไปแล้วว่าประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่แล้วว่าเนี่ย
อันนี้ส่วน
คือขอชื่นชม
บางที
ที่ทำ
เจ้าที่มันก็
จุดนี้
ดีก็มีครับผม
ท้อพี่
ครับ
ส่วนที่ทำดีก็มี
โดนจับผิดมันก็ท้อ
ครับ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 สำหรับพวกผมก็ทำหน้าที่
ครับผม
ประชาชนใช่ไหม
ส่วนที่ดีก็ดีไปครับแต่ทำ
ต้องเข้าใจ ไปมากับพี่สมบัติกกรมนาถนะครับวันนี้เดินทางมาครับผมครับครับ
นี่ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับครับโอเคนะท่านผู้กองไอ้ท่านอะไรเนาะ ท่าน
เขาถ่ายไปแล้วโอเคอยู่
ธีรพงศ์อ๋อครับครับครับโอเคนะผมขอเดินทางต่อครับผมขอบคุณครับผมครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ตอนนี้ที่โนนตะเถนโนนแดงนะครับสภ.โนนแดง พวกเราเป็น ประชาชนที่มีความ เดินทางผ่านมาครับ ก็เลย แวะเยี่ยมชมหน่อยเรามาแต่ละครั้งเราก็ชมทุกครั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยว
ธีรพงศ์เป็นผู้ควบคุมด่านใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ใช่ใช่
เมื่อกี้ใช่เนาะ ผู้ควบคุมด่านถูกต้อง
คุณด่านถูกไหมถูกนะ แต่ผมสงสัยรถสองคันนี้นะครับตอนนี้ไม่ตั้งด่านแล้วเก็บแล้ว พวกผมมาถึงก็เก็บเลย เก็บกลวยเข้าไปตรงนู้นแต่ว่าก็เจ้าหน้าที่ว่าเขาจะเก็บพอดี ไม่ได้ว่ามาไอ้นั่นพวกผมหรอก แต่รถสองคันนี้ผมสงสัยว่า น่า จะโดน ตรวจฉี่เจอนะครับแต่เขาก็คงจะทำตามอำนาจหน้าที่ของเขาผมก็ไม่กล้าที่จะไป พูดอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าผมก็ไม่รู้ไม่เห็นตอนที่เขาตรวจนะครับ ผมไม่รู้ เมื่อกี้รถติดยาวนะครับโนนตาเถนที่เดิม เขาเรียกโนนแดง แต่ว่าตู้ยามโนนตาเถนนะครับตรงนี้
ฮะ
ฮะ
21 กันยาพี่ใต้ขาเข้าไปดูดิ
อ๋อรถอ๋อรถไม่ได้ใช้รถไม่ได้ใช้รถจอดอยู่เฉย ถ้ารถเขาวิ่งไปที่ด่านอันนี้มันจอดอยู่ในป้อม
โอเคครับผม ไปแล้วแสดงไปแล้ว
จอดอยู่ในป้อมใช่ไหมเขาว่าเขาไม่ได้ใช้ก็ได้แต่ว่าถ้าไปจอดอยู่ณจุดด่านนะด่านที่เขาย้ายไปตั้ง
เราไม่ได้ใช้รถเข็นมาเหรอ
ไม่ใช่เขาจอดไว้นี่นานแล้วเขาว่าเขาไม่ได้ขยับก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในร่มอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด
อ๋อมันอยู่ในร่มไปแล้วแต่เวลาเอามาใส่มาใช่ไหม
ไม่ใช่เขาก็อาจจะเขายังไม่ใช้ก็ได้แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดไปอยู่ที่ด่านสมมติมีด่านอยู่ข้างหน้าไง
ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับ
มีด่านอยู่กลางทางอ่ะ อย่างนั้นอ่ะเขาต้องขับไปแน่นอนแต่เนี้ยเขาบอกเขาไม่ได้ใช้เขาจอดไว้เฉยก็เป็นไปได้
ติดด่านไปแล้ว
จอดไว้จอด
เพราะเขาเนี่ยเขาเราไม่เห็นเขาใช้ไง เขาบอกก็รอตรวจรอไอ้นี่อยู่แต่ว่ารอภาษีรออะไรอยู่แต่ว่า
รอ อ๋อ
รถไม่ได้ใช้เนี่ยจอดอยู่เนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมไปจับดูเครื่องก็เย็นอยู่
เครื่องก็ยังเย็นอยู่เพราะว่าจอดมาแต่เมื่อคืนนี้
แต่ถ้าอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไปจอดที่ด่านที่เขาตั้งด่านเนี้ยลักษณะนั้นอ่ะ
เออ เออ
โอเคเลยเพราะ
เออ
คุณต้องขับมาแน่นอน
แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมเห็นใช้อ่ะ
ก็เราก็ไปว่ากันอีกที
เออ แล้วเอามาจากแล้วอย่างนี้เอามาจากโรงพัก
<laughs> เอาเดี๋ยวให้พี่บัตรขับรถต่อ ฮะ
ใส่ลากมาหรือไง
อันนี้เห็นจอดอยู่นานแล้ว
อ๋อแสดงว่าจอดมา
จอดอยู่นานดู
เป็นเดือนแล้ว
พอมันเริ่มขาดแล้วเขาก็จอดแล้ว
อ๋อเขาไม่ใช้แล้วนะ
นี่ผมไม่ได้แก้ตัวแทนเขานะหมายถึงถ้าเราถามเขาเขาจะตอบแบบผมนี่แหละ
เออ เรามาลงเนี่ยเราไม่ได้มาจับผิดจะมาหาว่าเราจะมาจับผิด
<laughs> ครับครับ
ตำรวจมันไม่ใช่ถ้าคุณทำถูกต้องอ่ะคุณก็ทำไปเลยเนี่ยทำถูกต้องทำไปเลยอยู่ในกรอบเขตประชาชนน่ะมาถามผมว่าคุณมีอำนาจอะไรมาถามอ้าวก็ผมเป็นประชาชนเนี่ยคุณถอดเสื้อออกคุณก็เป็นประชาชนเหมือนกันคนคนหนึ่ง
ครับครับครับใช่ใช่ ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับครับใส่แมสใส่แมสใส่แมส
มันต่างกัน นะ
ถ่ายทอดสดอยู่
อ้าวแล้ว
<laughs> เอาโอเค
อย่างนั้นเราเดินทางต่อนะเดินทางต่อ
เออ เออครับเดี๋ยวผม
ถ้า ถามว่า ถ้าทำถูกต้องอ่ะมันไม่มีใครทำ
ครับ
พี่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่เราก็เป็นกำลังใจให้เนาะเจ้าหน้าที่ทำดีแล้วก็ทำถึง
เวลาจับยาจับอะไรได้เงี้ย
ครับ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 
ก็ทำไป
ครับ
เราอยู่
โอเคโอเค
ในขอบเขต
เอานนทเถนครับตรงนี้นนทเถน เดี๋ยวผมจะได้เดินทางต่อวันนี้มากับพี่บัตร แล้วก็จะเดินทางไปไม่บอกว่าจะไปไหนนะครับไปพวกเราก็ มีธุระนะครับมีธุระนี่อดิศรตะวราด้วยนะครับมากัน3 คน กับ พี่สมบัติกกรรมนาถ ครับฝ่ายนักรบด่านเถื่อนทางชลบุรีระยอง อ่ะ ทุกท่านขอเป็นกำลังใจนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเดี๋ยวผมจะขอยุติไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับพอเป็นสังเขป นะครับเยี่ยมชมด่านนนทเถน เดี๋ยวผมสวัสดี FC ก่อน
ว่าแล้วมีคลิปหายตอนนั้นผมไปตั้งให้รถไทย 30 บาท
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จิตติสิงห์กู้สวัสดีทุกท่านเลยครับที่เข้ามา <laughs> สวัสดีครับพี่เป่งทอง โอเคเดี๋ยวผมยุติการไลฟ์สดก่อนครับไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ